ควันควันขึ้นขโมงเลยนะครับน้ำเดือดปุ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 ดเลย นี่ในนี้ มีใบเตยด้วยนะครับ นี่นะฮะ น้ำเดือดอย่างนี้เลย ที่ชง สิบปีแห่งความอร่อยที่ยังอยู่ยั้งยืนยงได้ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟตู้เย็นนะครับ นี่รูปหัวช้าง นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับเป็นซุ้มกาแฟ เปิดมานานแล้วกว่าสิบปี นะครับส่วนเรื่องรสชาตินี่เชื่อถือกันได้ การันตีสิบปีนี่นานมากนะครับนานมาก ถ้าไม่อร่อยจริงนี่อยู่กันไม่ได้อย่างแน่นอนก็มาชิมกันได้นะครับ กาแฟตู้เย็นนะฮะ ตอนนี้อยู่ติดกับ ตั้งยงเฮงวัสดุก่อสร้างนะครับ อยู่ถนนชนประสิทธิ์นะครับอยู่ในอำเภอเมืองนครนายกเลย แล้วข้างๆก็จะเป็นร้าน น้องพิมพ์ตายางนะครับ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกินเดี๋ยวผมจะกินกาแฟครับวันนี้จะกินกาแฟกับโซดาน้ำแดงอ้าวตามกันมาเลยครับ
กาแฟเย็นนี่กาแฟหนึ่งช้อนมูนๆเลยนะครับสองสามเทลงไปในแก้วช้อนมูนๆเลยนะครับสองสามเทลงไปในแก้ว เอาละครับดูขั้นตอนต่อไปนี่
เทน้ำมันลงไปอ้าวเทลงไปแล้วแล้วก็คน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 
คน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 มัน Coffee-mate อ่าเท Coffee-mate ลงไป แล้วก็คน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  ใส่น้ำตาลไปแล้วนะครับนมนี่ต้องตวงนะครับมันจะได้อร่อยใส่นมลงไป นี่หนึ่งถ้วย คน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 สองหนึ่ง โอ้โหแล้วก็คนครับเทใส่ไปแล้วแล้วก็ ตักน้ำแข็งใส่ถุงมาพอเลย เทลงไปเนี่ยเทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เติมนมลงไป อือหือน่ากินมากเลย แล้วก็รัดอย่างนี้นะครับ แล้วนะครับนี่เจาะลงไปเรามีใส่ถุงและใส่แก้วโอ้โหเทลงไปเลยอันนี้คาร์เนชั่นต้องเข้าแล้วนะครับ เติมนมไปอีกนิดนึงหิ้วใส่ให้เรียบร้อยมีหลอดด้วยนี่นะครับแบรนด์ กาแฟตู้เย็นนะครับ
ฝากกาแฟตู้เย็นไว้ด้วยนะครับ กินก็อร่อยขายก็รวยสนใจเป็นอาชีพ ก็มาเรียนกันได้นะครับ สวัสดีครับ